สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกันในแบบฝึกหัดหน้าที่ 101 นะคะ แบบฝึกหัด 10.2 เรื่องสถานการณ์การบวกและการลบ 2 ขั้นตอน คำสั่งคือเขียนประโยคสัญลักษณ์จากสถานการณ์ ในโจทย์แต่ละข้อจะกำหนดสถานการณ์มาให้เราเขียนประโยคสัญลักษณ์ที่ถูกต้องนะคะ ข้อ 1 แม่ค้ามีทุเรียน 40 ผล ขายไป 15 ผล ซื้อมาเพิ่มอีก 30 ผล ทำให้แม่ค้ามีทุเรียน 55 ผล ประโยคสัญลักษณ์คือ ข้อแตกต่างของการทำการบวกการลบ 2 ขั้นตอนคือต้องใส่วงเล็บให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่งง อย่างแรก แม่ค้ามีทุเรียน 40 ผล 40 ผล ขายไปคือลบ 40 ลบออก 15 จากนั้น ซื้อมาเพิ่ม ซื้อเพิ่ม การเพิ่มคือการบวกบวก 30 ทำให้แม่ค้ามีทุเรียน 55 ผล นี่คือประโยคสัญลักษณ์นะคะ หรือว่านักเรียนจะใส่สี่เหลี่ยมให้ข้างหลังด้วย ข้อ 2 เพชรมีเงิน 80 บาท ซื้อสีไม้ 23 บาท ซื้อสมุด 15 บาท เพชรเหลือเงิน 42 บาท แสดงว่า สีไม้กับสมุดต้องเอามาบวกกัน เพราะว่าซื้อทั้งสองอย่างนะคะ แล้วก็เอาไปลบออก 80 เราก็จะได้ว่า 80 ลบ เอาสีไม้บวกกับสมุด เหลือเงินเท่ากับ 42 บาท ข้อ 3 นะคะ พลอยมีเงิน 100 บาท นำไปซื้อไม้ปิงปอง 72 บาท คุณย่าให้อีก 160 บาท พลอยเหลือเงิน 188 บาท พลอยมีเงินก่อนนะคะ มีเงิน 100 นำไปซื้อไม้ปิงปองก็คือลบออก 72 จากนั้นคุณย่าให้อีกก็บวกอีก 160 จะเหลือเงินทั้งหมด 188 บาท ข้อ 4 นะคะ ครูทับทิมมีสมุด 200 เล่ม นักเรียนนำมาสมทบอีก 100 เล่ม นำไปบริจาค 278 เล่ม ครูทับทิมเหลือสมุด 22 เล่ม คำว่าสมทบ คือการเอามาเพิ่ม การเอามาเพิ่มคือการบวก ก็จะได้ว่า 200 มีอยู่ 200 นะคะ บวกเพิ่มอีก 100 ก่อน จากนั้นเอาไปบริจาค บริจาคคือลบออก 278 ครูทับทิมเหลือ สมุด 22 เล่ม ข้อ 5 นะคะ ลุงเลี้ยงไก่ตัวเมีย 180 ตัว เลี้ยงไก่ตัวผู้น้อยกว่าไก่ตัวเมีย 19 ตัว ซื้อไก่ตัวผู้มาเพิ่มอีก 7 ตัว ลุงเลี้ยงไก่ตัวผู้ 168 ตัว มีไก่ตัวเมีย 180 นะคะ เลี้ยงไก่ตัวผู้น้อยกว่าเลี้ยงไก่ตัวเมีย คำว่าน้อยกว่าคือลบ เอาไก่ตัว เมีย ลบออกจากมีไก่ตัวผู้น้อยกว่าตัวเมียคือ 180 ลบ 19 เราจะทราบจำนวนของไก่ตัวผู้นะคะ จากนั้นซื้อมาเพิ่มอีก 7 ตัว ก็จะได้เท่ากับ 168 ตัว ครูเห็นนักเรียนบางคนส่งคำตอบมาแล้วนะคะ ซึ่ง คำตอบนักเรียนก็ถูกนะคะ แต่ว่านักเรียนไม่ได้ใส่วงเล็บ ถ้าใส่วงเล็บก็จะ ถูกต้อง 100% นะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่ค่อนข้าง ยากนิดหนึ่ง เพราะว่านักเรียนต้องทำโจทย์ 2 ขั้นตอน คือมีทั้งบวกมีทั้งลบนะคะ นักเรียนต้องพิจารณาว่าควรใส่วงเล็บให้กับเลขจำนวนใด เลขจำนวนใดไม่ต้องใส่วงเล็บนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ